วัสดีครับ พ่อใหญ่สัมฤทธิ์ปู่กับหลานน้อยนะครับผม อ่า คลิปนี้ผม พา พาหลวงปู่ออกโรงพยาบาลนะครับหลวงปู่ได้ออกโรงพยาบาลแล้วเนาะ มารับหลวงปู่กลับวัดนะครับผม เหตุการณ์ปกติหมออนุญาตให้กลับบ้านได้ว่าซั่น
อืม
หมอเขาว่าเป็นหยังแล้วหลวงปู่
มันเป็นอหย่างเนาะ อืม
<laughs> เอาบ่ได้เว้าสู่ฟังเนาะ
เดี๋ยวฟัง
อ่า ตามที่ผมไปสอบถามหรือว่าไปสอบถามข้อมูลจากทางเจ้าหน้าที่ ทางโรงพยาบาลนะครับที่เมื่อวานนะครับหลวงปู่เพิ่น มาตามหมอนัดนั่นแหละ มาตามหมอนัดก็คือมารับยานะครับที่โรงพยาบาลศูนย์เนาะ ปกติปู่หลวงปู่จะไปเอาอยู่ที่ อนามัยตำบลเนาะ
ไป
รับยาที่บ้านหมู่ม่อนเนาะ
ไป เมื่อวันที่เจ็ด เมษายน
โอ้เจ็ดเมษาไปอีกอยู่อยู่หมู่ม่อนเนาะ
หนูมน
อ่าแต่ว่าอันนี้ก็คือเอิ้นว่ามาตรวจใหญ่นะครับตรวจเลือดใหญ่กับปีหนึ่งก็จะมา อาจจะ ไปรับยาที่อนามัยแน่แล้วก็มา ตรวจเลือดนะครับนี่ ผลตรวจเลือดถ้าไปอนามัยตำบลก็อ่ามันอาจอาจจะเจาะปลายนิ้วเจาะเช็คเบาหวานจังซี่ประมาณนั้นนะครับ ก็ถือว่าโดนๆก็มาตรวจใหญ่เทื่อนึง มานี่อาการอาการก็คือแน่นเอิกเนาะมือวันเนาะ
อืม
มีอาการแน่นเอิกเนาะครับ เขาก็ไปจับเอ็กซเรย์นะครับไปจับเอ็กซเรย์ตรวจยัง เบิ่งแล้วก็เออบ่ใครดีปานใดก็เลยให้นอนคืนหนึ่งนะครับ ให้นอนคืนหนึ่งก็ใส่น้ำเกลือบ่ปู่ใส่น้ำเกลือกระปุกหนึ่งบ่
บ่บ่ใส่ละ
โอ้น้ำเกลือบ่บ่ใส่ อันเขาเสียบไว้แขนนั่นเขาเอาไว้จะฉีดยาซื่อๆบ่
อืม
โอ้ <laughs> บ่ปักยาเลยนะครับก็เอาเสียบที่เหมือนกับเขาน้ำเกลือไว้แต่ฉีดยา เมื่อเช้าเขาก็ฉีดสามสลิงหมดนี้ เขาฉีดยาอย่างไงนะอ่าอ่าขับขับน้ำนะครับเพราะว่าขับน้ำออกจากร่างกายคือฉีดแล้วก็เหี่ยวว่ะ
เหี่ยว
เหี่ยวดูขนาดนี้
เหี่ยวดูเนาะ
<laughs> ครับพอดี ได้ตามอ่าที่คุณหมอเขาว่าเออพอใจแล้วก็ให้กลับบ้านเลยนะครับ
จนว่าเศร้าเหี่ยวแล้ว
จนว่าเศร้าเหี่ยวเนี่ย
<laughs>
อ่าที่มันซ่านี่ก็คือทายบ่ออกเนาะ ทายบ่ออกถ่าทาย
อืมเขาเศร้า
อ่าทายได้เราก็ไปอ่าล่อ ล่อผลแลบนะครับล่อผลแลบจากการ ทางการแพทย์นะครับว่าผลแลบแลบอ่า ตรวจ ฉี่ตรวจเหนียวนะครับเป็นยังไงเราก็จังค่อยเอออนุญาตรับยากลับบ้านได้ประมาณนั้นนะครับผม แต่หลวงปู่ยังแข็งแรงดีอยู่นะครับผมหลวงปู่
อืม
นะแข็งแรงดี บ่ อ่าเราจะอ่าป่วย มีช่วงใหญ่ๆหนึ่งช่วงอ่าเดือนช่วงในพรรษานะครับ เราจะ อ่า ไปนอนโรงพยาบาลแต่ว่าไปนอนจุดนั้นน่ะบ่บ่ได้เยี่ยมนะครับคน ญาติโยมเขาเยี่ยมบ่ได้เพราะมันเป็นห้องปลอดเชื้อห้อง ปลอดเชื้อนะครับเป็นอ่าเขาว่าเราเป็นโควิด <laughs> แล้วแง่ดังแง่ดังขึ้นสองขีดสองขีดเขาให้นอนเลยอยู่บ่แม่น
อืม
เกือบครึ่งเดือนบ่งวดนะ
เครื่องเดือน
เกือบครึ่งเดือนนะครับ
อยู่บนเรือนเครื่องเดือน ได้เป็นเดือนหนึ่ง
อ่า เกือบเดือนนะครับเกือบเดือนที่ที่ไป
สรุปแล้ว เดือนหนึ่ง
นอนอยู่ผู้เดียวนะครับ เมื่อนี้นอนคืนหนึ่งนะครับผมนอนคืนหนึ่ง กลับบ้านมาปกติแล้วกลับวัดกำลังจะฮอดวัดแล้วครับนี่
โอ้ วันเขาวันนั้น
หลวงปู่เพิ่นก็ย่างบิณฑบาตบ่ไหวดอกครับก็คืออ่า กิจของสงฆ์ ก็คือบิณฑบาตเนาะ บิณฑบาตครับบ่ได้ไปบิณฑบาตแต่ว่าก็ลงฉันศาลาได้ตามปกติย่าง ย่างเองอยู่เองนะครับ ยังช่วยเหลือตัวเองได้อยู่นะครับผม ยังช่วยเหลือตัวเองถ้า เป็นการว่าถ้าเพิ่นช่วยเหลือตัวเองบ่ได้หรือว่าอ่า อาการที่ว่าบ่ดีผมก็คงจะได้ มาอยู่เป็นหมู่เล่านั่นแหละครับ ผมนี่แหละที่ได้มาอยู่ดูแลอุปถากเนาะครับผม ฮอดวัดแล้วครับ
อืม
ฮอดวัดแล้ว โอเคสำหรับคลิปนี้ก็คงไว้ซ้ำนี้ก่อนนะครับอ่าเป็นคลิปที่พาหลวงปู่อ่ากลับวัดนะครับผมออกจากบ้านสวัสดีครับ